ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ Honda CRV ครับ เป็นรถ S ต้องเรียกว่า SUV เนาะ SUV หรูจากค่าย Honda นะครับ ซีรีส์เดียวเลยที่ มาแนว <coughs> ขับ 4 ล้อ สไตล์ ออฟโรด crossover คันนี้เอามาแต่งแบบรถบ้านรถเมืองครับ มาแนวโหลดเตี้ยนะครับ กดต่ำสภาพดีใช้ของดีรอเลยครับ แต่ทีนี้ เขาแต่งเยอะครับ คันนี้เป็น gen แรกนะครับ generation ที่ 1 ที่ได้รับกลับมาได้รับความนิยมมากนะครับ คนก็ตามหาไปใช้กันเยอะเลยนะ body นี้นะฮะ คันนี้เปิดตัวมาที่ 325,000 บาทนะครับ ถ้าจะให้พูดก็ราคาสูงกว่าในปัจจุบันที่เขาขายกันอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ ถ้าบอกว่าสูงต้องมาดูว่า มันสูงด้วยอะไร เขาก็ว่าของแต่งป้ายทะเบียนออสเตรเลียแท้หายากนะครับ มีไฟในกันชน อันนี้ผมก็ไม่ชำนาญตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าภาพรวมหล่อไหม สวยไหม ดูดีไหม ใช่ทุกอย่างถ้าจากที่เห็นตามรูปนะครับ โอ้หล่อครบเครื่องทุกมิติทุกด้านทุกมุม แต่งหล่อโหลดเตี้ยแบบรถใช้งานในเมืองประจำวันนะครับ เป็นรถหรูอดีตออกมาก็เป็นล้านกว่าๆเกือบ2 ล้านนะยุคสมัยที่เขาออกมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวหรูตัวแพงมากๆตัวหนึ่งเลย แล้วก็เป็นตัวที่ ปัจจุบันนี่ตามหากันให้แบบว่ามาเป็นช้อนมาเป็นช้อนเก็บกันใหญ่เลยนะครับ ก็สภาพตามที่เห็นนี่ครับ เนียนกริบทุกจุดทุกมิติ ถ้าท่านชอบหรือสงสัยประการใดก็ติดต่อหาเจ้าของรถตัวจริงเขาได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยครับ ไปสอบถามดูนัดดูรถทดลองรถกันนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ ฝากติดตามช่องเอาไว้ด้วย รถดีๆมีมาเรื่อยๆ และมีมาเป็นประจำเกือบจะทุกๆวันนะครับ สวัสดี